พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะโฆษกกองทัพบกในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกเปิดเผยว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกได้ปฏิบัติภารกิจสนับสนุนรัฐบาลในการป้องกันและแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะสร้างการรับรู้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดและก็ยังคงเน้นย้ำกำลังพลให้เตรียมพร้อมกรณีที่อาจมีการระบาดของโรคระลอกที่ 2 ซึ่งหนึ่งในมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดที่สำคัญคือการประชาสัมพันธ์กระจายข่าวสารหรือว่าสั่งการที่เกี่ยวข้องให้กับกำลังพลของกองทัพบกให้ทั่วถึงและเร็วที่สุดดังนั้นศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกจึงได้สร้างกลุ่มศูนย์ประชาสัมพันธ์โควิดกองทัพบกในแอปพลิเคชัน LINE ที่จะเป็นช่องทางในการกระจายข่าวสารมาตรการและก็แนวปฏิบัติไปยังศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดของหน่วยขึ้นตรงในทุกระดับถึงระดับกองพันประมาณ 580 หน่วยทั่วประเทศเพื่อให้หน่วยเองนะคะรับทราบข้อมูลโดยพร้อมเพรียงผ่านทางช่องทางเดียวกันในเวลาที่รวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพหน่วยเองเนี่ยสามารถที่จะชี้แจงกำลังพลและครอบครัวให้รับรู้เข้าใจรวมถึงสามารถลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ค่ะสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนทั่วไปอย่างถูกต้องและทันต่อสถานการณ์ด้วยค่ะ